สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโบมา อีกแล้วนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ช่วงนี้ครูโบก็จะเป็นเกี่ยวกับการฝึกเชาวปัญญาให้กับเด็กๆนะคะ เพราะเราจะได้ทบทวนฝึกเชาวปัญญาสำหรับการเรียนเกี่ยวกับหน่วยต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มกันตอนนี้เรามาฝึกเชาวปัญญากันก่อนนะคะลูก ซึ่งการฝึกเชาวปัญญานี้เด็กๆจะได้มีทักษะพัฒนาการทางด้านต่างๆ เกี่ยวกับด้านสติปัญญานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ครูโบก็จะมีเกี่ยวกับการฝึกเชาวปัญญา การจับคู่ ภาพเหมือนเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นการจับคู่ภาพเหมือนเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ อย่างเช่น วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเด็กเนี่ยจะต้องลากภาพที่เหมือนกัน ก็คือเพื่อนเขาอันไหน หน้าตาเหมือนอันไหน เราก็ลากไปหาภาพนั้นนั่นเองนะคะลูก เดี๋ยวถ้าลูกพร้อมแล้ว เราไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ ค่ะ ดูภาพได้เลยค่ะ ในภาพก็จะมีภาพอะไรบ้างลูก ภาพวงกลม ภาพสามเหลี่ยม ภาพ สี่เหลี่ยม แล้วก็ภาพห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ดูภาพที่หนึ่งก่อนเลย ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน เกี่ยวกับรูปทรงของ วงกลม ด้านบนเลย ลูกจิ้มข้างบนเลย เอ๊ะ แล้วภาพวงกลมอีกภาพหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ หาสิคะ หาสิคะ จิ้มเลยค่ะ ลากลงมาเลย ค่ะ แล้วเมื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันว่าครูโบลากถูกหรือเปล่า ครูโบรู้จักหรือเปล่าเกี่ยวกับภาพวงกลม ค่ะ ครูโบลากแล้ววงกลมลากลงมา จึ๊บ อ้าว อยู่ลำดับที่สองนี่เอง เอ ถูกไหมเอ่ย ครูโบ ถูกแล้ว เด็กๆล่ะคะ ถูกกันไหม อ้าว ถ้าถูกแล้วเดี๋ยวเราไปดู ภาพต่อไป ค่ะ และต่อไปก็จะเป็นภาพที่สองข้างล่างวงกลม เป็นภาพอะไรลูก มียอดแหลมๆ อยู่ด้านบน ภาพอะไรคะ ก็คือ ภาพสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เด็กๆดูซิเอ สามเหลี่ยมนี้ เขาอยู่ตรงไหนที่เหมือนกับสามเหลี่ยมของครูโบที่อยู่ อันดับที่สองเออยู่ตรงไหนนะ ครูโบหาไม่เจอเด็กๆช่วยครูโบ จิ้มดูสิคะว่าอยู่ไหน จิ้มกันแล้วใช่ไหมคะ ครูโบเจอแล้วเอ ภาพที่สามเหลี่ยมที่สองอยู่ข้างบนแล้วด้านหลังอยู่ ตุ๊ ล่างสุดเลยครูโบลากแล้ว เด็กๆลากตรงของครูโบไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดู ภาพรูปทรงต่อไปสิว่าเป็นภาพอะไรกัน ต่อไปก็เป็นภาพ สี่เหลี่ยมเอ ภาพสี่เหลี่ยมเหมือนด้านหน้านี้อยู่ไหนลาวล่ะเด็กๆจ๋าช่วยครูโบหน่อย ช่วยชิมดูสิว่าอยู่ตรงไหน เอาจิ้มกันไว้เลยบอกคุณแม่ไว้ว่าอันนี้เหมือนกับอันนี้ สี่เหลี่ยมนี้เหมือนกับสี่เหลี่ยมนี้เดี๋ยวไปดูเฉลยของครูโบว่าครูโบจะเก่งเหมือนเด็กๆไหมคะ อ้าวครูโบเจอแล้ว ภาพสี่เหลี่ยมที่เหมือนของเขาสี่เหลี่ยมก็คือนู่นลากขึ้นไปจุ๊บอยู่ข้างบนสุดเลยเห็นแล้วยังเอ่ยถูกไหมคะ ถูกแน่นอนเลยเดี๋ยวเรามาดูภาพสุดท้ายกันค่ะว่าเป็นภาพรูปทรงอะไร ดูล่างสุดเป็นภาพรูปทรงห้าเหลี่ยมมีทั้งหมดห้าด้าน เอ แล้วเพื่อนที่มีห้าด้านเหมือนกับเราอยู่ไหนล่ะ ช่วยกันสิช่วยครูโบหน่อยเร็วๆข้อสุดท้ายแล้วใครทำถูกหมดบ้างเดี๋ยวจะได้รู้คำตอบแล้ว อ้าวจิ้มไว้ค่ะจิ้มไว้เดี๋ยวมาดูว่าครูโบเนี่ย ลากถูกหรือเปล่าโบเจอแล้วลากขึ้นไปเลยห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมจุ๊บจุ๊บจุ๊บเจอแล้วนั่นไงห้าเหลี่ยมเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เก่งเก่งเก่งทุกคนเลยเก่งมากเดี๋ยวทั้งหมด เด็กๆทำถูกกันไปหมดกี่ข้อคะอ้าวดูของครูโบครูโบเก่งด้วยครูโบถูกหมดทุกข้อเลยลากถูกหมดทุกรูปทรงวงกลมไปหาวงกลมสามเหลี่ยมไปหาสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ไปหาสี่เหลี่ยมแล้วห้าเหลี่ยมก็ต้องหาห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆถูกหมดทุกข้อเหมือนครูโบหรือเปล่า เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกเชาวน์ปัญญาให้เด็กๆได้รู้จักลักษณะรูปทรงต่างๆนะคะ เด็กจะได้ลากถูก อ๋อ อันนี้เหมือนกับอันนี้ วงกลมก็เหมือนวงกลมใช่ไหมคะ เดี๋ยว เด็กๆมาโรงเรียนครูโบก็จะมีแบบฝึกใบงานแบบนี้ให้เด็กๆได้ทำ ในห้องเรียนกับครูโบอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ